สวัสดีชาว Evade ทุกคน อยากทำแบบนี้เป็นเปล่า เราบอกเลยในมือถือก็ทำได้เหมือนกัน หลังจากคลิปแรกก็ลงไว้นานมาก เราก็จะมาสอนบั๊กในคลิป 2 กันนะ และด่านที่จะมาสอนทำบั๊กก็มีดังนี้เลย โอเค อุปกรณ์ในการทำบั๊กก็จะมี 4 อย่างนี้นะ อย่างแรกจะเป็นปืนวาร์ปนะ อันนี้สำคัญมากๆ ต่อมาจะเป็นเครื่องวาร์ปนะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถัดมาจะเป็นเวลานะ อันนี้ก็จำเป็นอยู่นิดนึงเพราะต้องใช้ดูเวลา อันสุดท้ายจะเป็นระเบิด แล้วก็อย่าลืมใส่ 2 อย่างนี้นะ มันจะเพิ่มเวลกับเงินให้เยอะมาก โอเค เราจะไม่พูดเยอะไปเริ่มกันดีกว่า
โอเค พอมาด่านนี้แล้วให้เดินมาตรงแถวๆนี้นะ พอมาถึงตรงนี้ให้หันหน้าขึ้นมาด้านบนแล้วเอาปืนยิงตามเราเลยนะ จากนั้นก็ยิงอีกประตูนึงแล้วก็วาร์ปขึ้นไปให้ได้ พอขึ้นมาแล้วก็ยิงตรงนี้นะ โอเค พอขึ้นมาอีกก็ให้ยิงไปตรงตึกตรงนู้นนะ
แล่ไหม นั่นติดแล้วเห็นไหมล่ะ
แค่นี้ก็ได้แล้ว เอาล่ะ ด่านนี้จะหาจุดบักค่อนข้างยากนะ เพราะด่านมันใหญ่มากขนาดเรายังจำไม่ค่อยจะได้ โอเค พอมาถึงตรงนี้ก็ให้ทุกคนจำตรงนี้ไว้ดีๆล่ะ ให้เอาปืนวาร์ปยิงตรงนี้นะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับด่านเมื่อกี้เลย พอขึ้นมาได้ก็ให้ยิงวาร์ปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ แค่นี้แหละก็ได้แล้ว ด่านต่อมาด่านนี้ทำโคตรจะง่ายเลยให้ทุกคนขึ้นมาตรงนี้แล้วยิงตรงนี้นะ ยิงให้มันเลยออกไปนิดนึง แล้วก็ยิงอีกอัน แค่นี้แหละง่ายไหมล่ะ เอาละด่านนี้ก็ทำง่ายเหมือนกัน แค่หากำแพงที่มันชนหน้าเข้าหากัน แค่นี้ก็ทำบั๊กได้แล้ว โอเค พอหากำแพงได้แล้วก็ให้ยิงที่วาร์ปให้ตรงข้ามกันนะ อีกอันยิงด้านล่างส่วนอีกอันยิงด้านบน แค่นี้แหละง่ายมาก แต่ก็ระวังไว้ด้วยบอทมันวาร์ปขึ้นมาได้ง่าย เพราะงั้นวางระเบิดไว้ใต้เท้ากันไว้จะดีกว่านะ เอาละด่านนี้เราก็เคยสอนไปแล้วนะ คลิปที่แล้ว แต่อันนี้จะมาสอนแบบใช้ปืนวาร์ปกัน ให้ทุกคนมาที่เดิมเลยนะ แล้วสังเกตด้านบนเอาไว้ ให้ทุกคนยิงเลยมานิดนิดนึงนะ แล้วยิงอีกอันตรงพื้น โอเค พอเราออกมาแล้วยังไม่จบนะ ให้ทุกคนยิงมาตรงที่ตึกตรงนี้ พอขึ้นมาแล้วก็ยิงไปที่เรือ แค่นี้แหละก็ได้แล้ว แล้วก็ด่านนี้ให้คนดูเดินมาให้สุดกำแพงของฝั่งตรงไหนก็ได้ แล้วก็ทำแบบที่เคยสอนเอาไว้อะแค่นี้แหละง่ายไหมล่ะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเทคนิคการฟาร์ม ก็อย่างสุดท้ายเราก็จะมาบอกเทคนิคน้อยๆ เวลาเราทำบั๊กเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้วางระเบิดไว้ตรงพื้นด้วยนะ เวลาบอทวาร์ปมาหาเราเนี่ยเราจะได้มีเวลาหนีทัน เพราะบอทมันจะติด stun พอเวลาเหลือ 10 วิสุดท้ายเนี่ยก็ให้ปาระเบิดควันลงพื้นนะ เพื่อกันบอทวาร์ปจะได้ไม่ต้องเสียดาวด้วยเพราะของเราตอนนี้มันก็มีเยอะมากๆเลย ถ้าเสียดาวไปก็มีร้องอะ่ะ เอาละอย่างสุดท้ายนี้เราก็จะมาบ่นเล็กน้อยสำหรับตัวเราเอง ซึ่งใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วก็ปิดคลิปไปเลยก็ได้ เพราะเราจะบ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเกม ก็หลังๆมานี้เราไม่ค่อยจะได้ลงคลิปซะเท่าไหร่ เพราะติดเรื่องปัญหาชีวิตตัวเราเองนี่แหละ เราก็ไม่ค่อยว่างจะทำคลิปซะเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยมีเวลาเลย แบ่งเวลาไม่ค่อยถูก ก็อย่างว่าแหละยิ่งโตมันก็ยิ่งไม่ค่อยมีเวลามาทำอะไรแบบนี้หรอก เราทำแต่งงานเลยเหนื่อยที่จะทำคลิป แต่เราก็ลงคลิปใน TikTok อยู่บ้าง ลง YouTube Short อยู่บ้างถ้าคนติดตามเราสังเกตเห็นนะ เพราะว่าไม่ให้ช่องมันร้างจนเกินไป แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปยาวสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ทำแต่คลิปสั้นลง TikTok กับ YouTube ถ้าคนที่โตอายุเกือบเข้าเลข 2 หรือไม่ก็เกินเลข 2 มาก็จะรู้ดีเลยว่า จะไม่ค่อยมีเวลามาทำอะไรแบบนี้หรอก เอาละเราบ่นมามากพอละ ขอปิดคลิปเลยดีกว่า ก็ขอขอบคุณมากสำหรับคนที่ดูเรามาจนถึงตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ ไปละ